คนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Masher นะครับ วันนี้มันก็จะออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้ออกเดินทางไปกับน้องครับ ชื่อว่าอุ้มครับ เห็นหน้าดำๆของมันนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆอีกทีในช่วงต่อๆไป คราวนี้เราออกเดินทางอารมณ์แบบอยากเดินทาง น้องจะเดินทางกลับบ้าน ส่วนเมลเนี่ยจะเดินทางออกไปท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยไป chiang rai เลย รอบนี้จะไป chiang rai กันครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงจังหวัดอะไรวะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีนะครับว่าจังหวัดอะไร แต่ว่าตอนนี้ มีคนยังนอนไม่ตื่นครับ อุ้ม ตื่นไว้ ไปแล้ว เราออกเดินทางกันต่อ เป้าหมายต่อไปคือร้านอาหารเช้าจ้า ความยากลำบากของการที่ขับรถกันมาเองนะครับ นั่นก็คือการ หาที่จอดรถ มันเยอะมากเลย ระหว่างที่เรารออาหารนะครับ เราก็จะออกมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกก่อนแล้วกัน คือร้านที่แต่งได้แบบดีมากเลย แล้วก็แต่งได้ดูแบบมีสไตล์อะครับ ต้องยอมรับว่าเจ้าของร้านเนี่ยเก่งนะ แล้วก็ create เออเพื่อนบ้านเมืองแบบทั่วๆไปเลยแบบ standard ทั่วไปเลยนะทำให้ดูมีเสน่ห์อย่างกับรีสอร์ท เออร้านกาแฟ feel รีสอร์ทนี่คือแบบสุดอะตอนนี้เราก็ผ่านเข้ามาอีกวันหนึ่งแล้วนะ ตั้งเป้าหมายว่าจะไปเที่ยวที่วัดร่องเสือเต้นนะครับ เขาบอกว่าวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากเลย แล้วก็น่าสนใจมาก เมื่อกี้ตอนเข้ามาเมลไม่รู้จักชื่อร้านเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่า ถ้ามากินที่นี่นะจะต้องรู้จักชื่อร้านนะ เพราะว่าเป็นข้าวซอยโบราณสูตรร้อยปีเลย เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหน ต้องบอกเลยนะครับว่าอาหารมื้อนี้คือดูดีมาก ดูอย่างอันนี้ นี่ นี่คือไส้อั่วที่แบบว่ามี texture เยอะมาก แล้วก็มีน้ำพริกอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ มาด้วย ก็จัดจานมาสวยมาก เดี๋ยวไปดูรูปเอาละกัน แล้วก็มาพร้อมกับ แคบหมู แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ข้าวซอยนะครับ เป็นข้าวซอยหมู เฮ้ย ข้าวสตูวะ ข้าวสตูหมูครับ ขอกินก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปดูรูปเอานะ ปรบมือให้เลย ปรบมือให้เลย ที่นี่คือสุดยอด ใครไม่ใครมา chiang rai แล้วไม่แวะมา ตีตีเลยนะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับที่วัดร่องเสือเต้นนะ ต้องใส่หน้ากากนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันคนอื่นจากตัวเองนะครับ ตอนนี้ บอกได้เลยว่าวัดนี้เป็นอีกวัดหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำของเราไปอีกนานเลย เพราะว่าสถาปัตยกรรมที่นี่คือสวยมากแล้วก็ unique สุดๆนะครับ unique ยังไง คือวัดเนี้ยเป็นวัดแรก ๆ เลยมั้งที่เราเห็น เราไม่รู้ว่าในจังหวัดอื่น หรือว่าในพื้นที่อื่นเนี่ย มีวัดไหนไหมที่ใช้สีน้ำเงินเป็นธีมหลักของวัดขนาดนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง สวยจริงๆ ครับผมแล้วก็วัดร่องเสือเต้นเนี่ยคือเราไม่แบบสะดวกถ่ายอะไรข้างในมากมายนะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยแล้วก็เกรงใจเขาด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมานะครับอยากเข้ามาชมศิลปะเรื่องราวทางพุทธศาสนานะครับที่วัดร่องเสือเต้นนะถ้าเกิดว่าได้เข้าไปข้างในตัวโบสถ์เองก็จะเห็นได้ว่าจะมีเรื่องราวของจิตรกรรมฝาผนังอะไรมากมายเล่าเรื่องราวได้แบบว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวประทับใจมากๆเพราะมันสวยมากๆจริงๆหลังจากที่เราไปวัดร่องเสือเต้นกันมาเรียบร้อยนะแล้วก็มีร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่แบบว่า ลึกลับมากเลยทางเข้ามาก็คืออาจจะแบบว่า ลำบากนิดนึงอาจจะเป็นทางแคบๆแต่พอเข้ามาแล้วเนี่ยประทับใจมากเลยนะครับชื่อร้านว่าชีวิตธรรมดาแต่หลังจากที่เดินเข้ามาแล้วอะความรู้สึกมันก็คือไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้วร้านนี้ไม่มีความธรรมดาเหลืออยู่เลยเพราะว่าอะไรเพราะมันพิเศษไปหมดทุกอย่างเลยทุกมุมที่เดินเข้ามานะบอกได้คำเดียวว่าถ่ายรูปสวยหมดทุกมุมใครที่ผ่านไปผ่านมานะก็แวะมาที่นี่ได้ อย่างที่บอกเลยมันไม่ธรรมดาการแต่งร้านของร้านชีวิตธรรมดานะครับจะอารมณ์แบบถ้าเกิดว่าใครเคยดู ภาพยนตร์เรื่องจันดารานะจะให้ฟีลลิ่งนั้นมากๆเลยแบบเป็นบ้านของคุณหนูจันแล้วตอนนี้มันกำลังสมมติตัวเองเป็นคุณหนูจัน เดินชมบ้าน นี่นะครับ มีความเป็นผู้ดีอังกฤษมากๆเลย มีชั้นสองด้วยนะแต่ไม่รู้เปิดให้แบบเข้าไปนั่งกินอะไรได้หรือเปล่าแล้วที่สำคัญนะครับฮันนี่โทสที่นี่อร่อยมากเมื่อกี้เมลสั่งไปแล้วก็มากินกับน้องนะครับ ไม่ทันได้ถ่ายรูปเลยกินหมดไปแล้ว <laughs> มันอร่อยมากแล้วก็แบบโอเคมากเลยวันนี้ทำให้เมลรู้สึกว่าการเที่ยวแบบที่ไม่ได้ planning เนี่ยเฮ้ยมันก็เจ๋งเหมือนกันแล้วก็เจออะไรที่เซอร์ไพรส์เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีตอนเที่ยงนะครับทุกคน ที่เที่ยงเพราะว่าตื่นสายเนาะแล้วก็เมื่อคืนปาร์ตี้หนักไปหน่อยสังเกตได้ว่าเสียงจะแหบมาก ก็ ไม่บอกก็รู้นะครับว่าปาร์ตี้ประมาณไหนตอนนี้เมลจะขับรถมอเตอร์ไซค์ คันไหนคันนี้ นะครับจะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับเดี๋ยวจะแวะกินข้าวระหว่างทางด้วยแล้วก็จะขับยาวๆกันไปสามสิบกิโลเลยจากที่มอแม่ฟ้าหลวงไปยังไร่ชาฉุยฟง ปกติเมลเป็นคนที่แบบว่าสั่งของมาแบบหลากหลายมากแล้วก็กินเยอะมากแต่ว่าแบบ หลายชิ้นนะไม่ใช่ว่ากินแบบ มากมายอะไรขนาดนั้นหลายอย่างแต่กินไม่หมดเมื่อกี้แอบเห็นนะครับ ร้านนี้เนี่ยมี เตี๋ยวที่แบบชามใหญ่มากเลย แต่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านี่เป็นข้าวเช้าด้วยข้าวเช้าตอนเที่ยงตรงชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณ อดทนเรื่องเสียงหน่อยนะเพราะว่าเสียงแหบจริงๆโอ้ยมาเสิร์ฟแล้ว ครับ ทำไมมันใหญ่อะไรขนาดนี้ ตอนนี้เรา อันนี้มันต้องปรุงยังไงครับปรุงทั่วไปได้เลยหรือว่า ถ้วยใหญ่มากนะครับ ถ้วยแบบ เนี่ย เอามาล้างหน้าได้เลยอ่ะ ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเป็นภาพเกษตรกรที่มาเก็บใบชากัน เก็บกันแบบว่าตั้งใจเก็บมากเลยอะ ได้ที่นั่งดีๆ ริมระเบียงนิดหน่อย อาจจะแบบ ไม่ได้ริมระเบียงขนาดนั้นแต่ว่าใกล้ๆระเบียงมากเลยแล้วที่สำคัญก็คือ ได้กินชาน้ำผึ้ง แล้ว ชิมกัน มีด้านหลังเขาเขียนอะไรไว้ด้วยตรงนี้ เดี๋ยวจะอ่านโอ้ย เราต้องมาลองชิมเค้กกันแล้วทำไมเขาให้ช้อนมาสองอัน นี่ครับคือ โรชาเขียวนะครับที่ มันไม่ต้องตกแต่งอะไรมากเลยอะแต่มันสวยไปแล้วอะ นี่ครับตักจากด้านหลังนะ ไม่หวานเกิน ไม่ครีมมี่เกินไป ชมวิวเสร็จละ ไปหาที่พักกัน ตอนนี้นะครับมันก็มาถึงแล้วที่วัดร่องขุ่นนะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เฮ้ย มันสวยจริงๆอ่ะ สวยจนเรารู้สึกแบบ จะมีศิลปะศิลปะไทยที่ไหนที่สวยมากไปกว่านี้ได้อีกไหม สวยจนแบบเจเนอเรชันที่หลังจากนี้นะ ถ้าเกิดใครแบบจะสร้างวัดหรือสร้างสถาปัตยกรรมนะ ต้องแบบคิดหนักอะ่ะ เพราะหันซ้ายหันขวาก็คือสวยมากจริงๆ ด้วยความที่แสงมันย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องถ่ายวิดีโอแบบเดินถอยหลังไป ด้าน ขวามือนี่จะมีแบบว่าสะพานเห็นไหม นี่จะเป็นสะพานประมาณนี้นะครับ ทุกมุมในวัดนะ ก็คือสวย ก็คือสวยมากเลย จะบอกว่า ซุ้มแต่ละซุ้มที่เป็นแค่ซุ้มทางเดินอันนี้เดี๋ยวให้ดู ที่เป็นซุ้มทางเดิน นะครับ ที่เป็นซุ้มทางเดินอะไรอย่างเงี้ย รายละเอียดคือเยอะมากนะ สวยแบบ อันนี้คือสวยสวยในเวอร์ชันที่เราเรียกว่าวิจิตรได้เลยอะวิจิตรมากละเอียดยิบ สวยจนขนลุก สวยจน อืม นี่เป็นเดินผ่านซุ้มทางเข้าไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า บน <coughs> บนเพดานนะ จะมีรายละเอียด ที่พิเศษก็คือเป็นคล้ายๆแบบ ใบโพธิ์อะครับ ใบโพธิ์ที่มีการเก็บรายละเอียดแบบว่ากริบมาก คือทุกใบมีการเหมือนกับ ไม่ใช่พิมพ์อ่ะมันมันเป็นภาพนูนอ่ะนะครับ เป็นภาพนูนทุกใบเลย แล้วตรงนี้คือเห็นได้เลยว่ามีเป็นแบบเป็นแสนใบอ่ะ ต้องเยอะมากอ่ะเป็นแสนแสนใบอ่ะ เป็นล้านใบใช่ไหมพี่ เยอะมาก คือตลอดทางที่เดินเข้าไปนี่คือ ทั้งหมดนี้ก็คือใบโพธิ์หมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเดินผ่านหลายโซนมาก แล้วรู้สึกว่าประทับใจทุกโซนเลย ชอบ โดยเฉพาะตรงที่เป็น โบสถ์ตรงกลางนะ โอ้โห ต้องเดินไปเก็บภาพสักหน่อยละสวยสุดๆ ก็เดินผ่านเข้ามาทางเข้าชมโบสถ์แล้วนะครับ จะเจอกับ นี่ คล้ายๆเป็นซุ้มประตูนะ หรือว่าเป็นเป็น จะเห็นซุ้มประตูอันนี้ครับ ซึ่งสวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู นี่แหละครับทุกคน ความรู้สึกประมาณว่าได้มาถึงแล้วนะครับ ที่วัดร่องขุ่นนะ ต้องเห็นภาพนี้ด้านหลัง นี่ ปึ้ม นั่นคือความประทับใจที่แบบมากที่สุดเลย เป็นวัดที่ โอ้ สวยจริงๆ สวยมากๆ นี่นะครับคุณผู้ชม อลังมากเลยอะ สวยจนแบบ จะเริ่มมองจากมุมไหนดีเนี่ย พอทุกรายละเอียดมันดูน่าติดตามไปหมดเลยอะ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปเที่ยว chiang rai ที่เมลได้ไปเที่ยวมานะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ และใครที่ยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยละกัน ครั้งต่อไปเมลจะไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ